ทางนี้ก้มหัวอ่ะช้าๆทางนี้ทางนี้ผู้หญิงอยู่ไหน
The sky, life
ได้ใจ โอ้ได้ใจ โอ้บายที่ไม่ได้ใจ โอ้ ได้ใจโอ้ baby คิดถึงเธออีก ไม่ได้ใจ
เพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอ่อยแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set go.
อัศวิน อัศวิน ทำยังไงครับ ครับก่อน จุ๊บด้วย
ทำช้าๆทำช้า
จุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บดิ จุ๊บ จุ๊บดีๆ จุ๊บดีๆ
ๆแม่อิ่ม
<laughs>
เออ
แดงทำอะไร ได้ยินเด้อได้ยินเด้อ
มาจะยังไม่ถึงหนึ่งขอร้องละกัน มันอดทนไม่ไหวแล้วอยากโชว์พลังเสียงร้องมา หนึ่งสองสามมันจะจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ คงไม่มีความหมายเมื่อเธอ นั้นไม่ต้องการฉันแล้วแต่แต่ พอเวลาร้องอ่ะเราชอบหลับตาอย่างเงี้ย ในชีวิตจริงเสียงพอนะหรือว่าในคลิปเสียงไม่พอก็ขอโทษด้วยนะเดี๋ยวเพิ่มอีกเพลงหนึ่งกาละครั้งหนึ่งกาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉันบทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่ากาพระเจ้าจะรักเสมอเมื่อความลับและจะผู้เป็นอย่างเดียวที่ฉันต้องการ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อยังบ๊ายบาย โชคดีโชคดี
สวัสดีครับ
อัศวินครับไปเข้าแถวกับเพื่อน อัศวิน
เทรอยมารักเลยน้องเฮอ น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮอน้องฟ้าน้องนัด
สวัสดีคุณตุ๊กคุณครูนี่คุณแม่นี่
วางขนมก่อน อันนี้มาสวัสดีคุณตุ๊ก สวัสดีใกล้ๆ
สวัสดีกันก่อน
สวัสดีค่ะ
เอกสารครูเขาจะเอาเอกสารจะบอกยังไงเดินเข้าไป
เดินเดินไปเลย อ่ะสวัสดีครับทำดีๆเอ้ยลูกอมตก
โอ้นักกีฬาขาไทย จะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย <laughs> เอาเอา
โอ้คนนี้ได้
อัศวินสู้สู้อัศโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ยแซงแล้วอัศวินเร็วเร็วอัศวินสู้สู้ อัศวินสู้
ลักษณะไม่ได้ เกินเงาละ เมื่อย รัดดีกว่า แก้มชมพูเลยอะ แอะแอะ วันน้องต้นหลิวค่ะ
มาแล้วพี่อุ๊ด
น้องแก้มทองค่ะน้องแก้มทอง น้องนิ้งค่ะน้องเอเลียคุณค่ะ
มาแล้ว
น้องพาฝันค่ะน้องกองปราบค่ะน้องจิ๊กซอว์ค่ะ น้องตะวันน้องต้นหลิวค่ะ เลียคุณค่ะ
มาแล้ว
น้องพาฝันค่ะน้องกองปราบค่ะน้องจิ๊กซอว์ค่ะ น้องตะวันน้องต้นหลิวค่ะ
มาแล้ว
น้องพาฝันค่ะน้องกองปราบค่ะน้องจิ๊กซอว์ค่ะ น้องตะวันน้องต้นหลิวค่ะ